จริงๆพี่เปิ้ลว่าวิธีการแสดงออกถึงความรักเนี่ยมันมีได้หลายวิธีนะคะ นอกจากการสัมผัสนี่ก็จับมือกันหอมแก้มหรือว่าอาจจะเป็นการทักทายกันคืออย่างลูกๆเนี่ยเราจะทำกันเป็นประจำอยู่แล้วเพราะว่าเราทำกันมาตั้งแต่เด็กๆอย่างพี่ตัวก็ จับมือกอดหอมแก้มหรืออะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆเหนือสิ่งอื่นใดพี่เปิ้ลว่าอยู่ที่การใส่ใจซึ่งกันและกันใส่ใจในความรู้สึกรับรู้ว่าตอนนี้เขากำลังมีความทุกข์ในเรื่องอะไรเขาต้องการความช่วยเหลือยังไงหรือว่าเขารับรู้ว่าเราต้องการความช่วยเหลือในจุดไหนคือพี่เปิ้ลกับพี่ตัวอยู่ด้วยกันมา 22 23 ปี คือมันอ่านใจกันออกแล้วว่าเวลาที่พี่ตัวเขาแบบ นิ่งๆบึ้งๆหรือว่าไม่ค่อยพูดแล้วถามเป็นอะไรหรออย่างเงี้ยก็จะรู้คือจริงๆแล้วพี่เปิ้ลว่าอยู่ที่การที่เราใส่ใจในความรู้สึกซึ่งกันและกันมากกว่าส่วนลูกๆที่เขาก็ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นเราก็จะคุยกับเขาเรื่องว่าเอ้ยถ้าเขาพร้อมที่จะมาคุยกับเราเรื่องอะไรเรารับฟังจริงๆแล้วการเป็นผู้รับฟังในปัญหาของคนอื่นในความทุกข์ของคนอื่นก็แสดงออกถึงซึ่งความรักความห่วงใยที่เรามีให้กันและกันความรักไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นการให้ของอะไรแพงๆหรือการไปกินข้าวมื้อแพงๆไม่จำเป็นอันนั้นมันเป็นส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆที่ทำแล้วก็มีความสุขชื่นใจแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือการใส่ใจในความรู้สึกของกันและกันค่ะ